ครับ
สวัสดีค่ะร้อยตำรวจเอกหญิงณัฐนันท์แก้วชูสายค่ะพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสุรินทร์นะคะ ก็วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับกรณีที่เราเนี่ยซื้อของจากแอปพลิเคชันออนไลน์หรือว่าไม่ว่าจะเป็น Facebook อะไรต่างๆที่เราจะใช้บริการในการเรียกเก็บเงินปลายทางนะคะทีนี้จะมีปัญหากรณีที่ว่า มีสินค้ามาส่งแล้วเนี่ยพอเราแกะออกมาอาจจะไม่ใช่สินค้าที่เราสั่งหรือเป็นสินค้าที่เราไม่ได้สั่งเนี่ยค่ะกรณีถ้าเราพบกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ถ้าเราได้ชำระเงินไปแล้วเนาะ เราสามารถเอาพัสดุเนี่ยค่ะหลักฐานที่เราได้รับจากที่บริษัทขนส่งมาส่งเนี่ยค่ะ มาที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย รับแจ้งความของเราเนาะแล้วก็ออกหนังสือเพื่อที่จะให้ระงับการจ่ายเงินของขนส่งนั้นๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือสมมติว่าเขามาส่งเวลาบ่าย 3 โมงเย็นเนาะเราเปิดสินค้าดูแล้วพบว่ามันไม่ใช่สินค้าที่เราสั่งเนี่ยให้เรารีบมาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สถานีตำรวจเลยเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปกับทางบริษัทขนส่งค่ะ